เออเออแหวกกูทำอย่างเงี้ยโอ้
แหวกแหวกแปะแปะ
นี่มันรายการอะไรนี่มันรายการอะไร ว้าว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 
อ๋อ ไม่เอา
ว้าวว้าว
ฝากข้อความแปะ
ฝากข้อความ ว้าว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 เอ้ามึงถ่ายสิว้าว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 มึงเร็วๆลุงพลกับจินตลาเขาจะตายอยู่แล้วเอ้าทำว้าวว้าวว้าว พูดมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับพี่ซานิค่ะ
อ่า เย้เจอกันอีกรอบ
ชุดนอนพี่นี้เป็นอย่างนี้เหรอ
เอาจริง
เอาจริงๆกูไม่ใส่แบบนี้
ใส่ไงอ่ะ
เห็นว่ามากับมึงแล้วเตียงมึงไซส์แค่เนี้ย
อ่า เออ
มึงจะให้กูใส่แบบไหนแบบ ได้ป่ะ ตอนแรกอ่ะกูโคตรอยากได้ชุดนอนแบบนี้เลย
อ่า
เออ
กูแค่โอ้ยแม่งน่ารักกูอยากได้
เออ
เออ
กูไปซื้อมาไอ้นอนคันทั้งคืนเลย
กูเคยเคยคิดที่อยากไปเลเซอร์อะไรนั้น
กูเคยไปทำครั้งหนึ่งที่ไม่ใช่แบบแควกอ่ะ
อ่ะไม่แควกนะ
เออมันจะเป็นแบบแปะเอาอ่ะเหมือนมึงเนี่ยอยู่เงี้ยเออ
อ่ะอย่างเงี้ยนั่งอย่างเงี้ยอ่ะ
แล้วแล้วเออ
อ่ะแหวกแหวก
เออแหวกแล้วก็แปะแปะกูทำเงี้ยโอ้
แปะ
เออโอ้ เออ
ฝันไหมเป็นคนนอนหลับแล้วฝันไหม
ทุกวันเนี้ยเหรอถามว่ากูนอนหลับหรือเปล่าดีกว่า
เออ
ทุกวันนี้กูเหมือนระแวงอะไรตลอดเวลาเลยเออ
จริงเหรอทำไมอ่ะ
มันเหมือนคนทำงานแล้วแบบสมองมันมัน
มันไม่ได้พัก
มันไม่หยุด
มันไม่ได้ไม่มันไม่หยุดเว้ยแล้วทุกวันนี้ยอมรับเลยว่าติดยานอนหลับทุกวันอ่ะพี่จะหลับประมาณตีสามตีสี่พี่จะตื่นเจ็ดโมงเช้าเท่ากับว่าวันหนึ่งอ่ะพี่นอนสามสี่ชั่วโมงพอกูจะต้องนอนอ่ะกูจะนั่งนับเวลาว่ากูได้
อืม โอ้
เออ
นอนอีกกี่ชั่วโมงแม่งก็
เออเหลือกี่ชั่วโมง
เออใช่
สุดสุดท้ายกูนอนนับเวลาไม่ต้องนอนไอ้
เออก็ไม่หลับเพราะ
เออ
เออ
ฉะนั้นถ้าเกิดใครที่แบบว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการนอนอะไรแล้วแล้วยังไม่ช่วยอย่างเงี้ยบางทีไปหาหมอเขาก็จะมียาช่วยอย่างเงี้ย
มียา
มันจะได้อยู่ในการควบคุมของหมอ
บางทีมัน ใช่
เทปนี้แม่งเปิดมาด้วยทรงผมจบ
เห็นไหมกูดูกู
จบด้วยทรงหมอ
กูดูมีความรู้บ้างไหม
เออ งงไปหมดแล้วเนี่ย
เออ
เทปอะไรเนี่ย
เห็นไหม
เออเออแหวกแล้วก็แปะแปะกูทำเงี้ยโอ้
แหวกแหวก แปะ
โอ้ นี่มันรายการอะไรนี่มันรายการอะไร
ต้องบอกว่าคุณซานิเนี่ยนะคะเป็นนักร้องวันนี้เราจะจัดเกมให้เข้ากับแขกของเรา
เออ กินไปร้องไป
ถ้ามันกินอยู่ในปากอะร้องไงอะ
เอ้ย
นี่มันรายการอะไรนี่มันรายการอะไร
ไม่ให้ซ้อมเดี๋ยวเราทำอย่างนี้จริงๆ
กินติดคอ เออจริง
รอเหรอเหรออ่าได้ได้ได้
เออทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
กินไปร้องไปร้องเพลงด้วยคำว่าว้าวอย่างเดียว
ว้าว
คนไทยจะเป็นคนกิน
อ้าวสรุปกูเป็นคนแดก
เอาเราเป็นคนกินเหรอ
ใช่ใช่อันนี้เป็นคนใบ้ร้องอย่างเดียว
เอาแล้วไงแล้วกินกินยังไงอะกินให้มัน
ไม่ต้องหมดเวลาสามนาที
เวลาเรากินอะไรเว้ยเราจะโฟกัสที่การกินไม่มาโฟกัสที่อย่างนี้เว้ยมันต้องแยกสมองกันมันจะรู้เลยใครโง่ใครไม่โง่
ใช่
มาเริ่ม
อ่ะ
เอาหมดอะไรพี่มีลูกทุ่งกับสตริง
สติงสอง
สติงหนึ่งสติงสอง
สติงสองอีสัส
สติงสองนะสติง
กูขอสติงสอง
สตริงสอง
สองนะ
อ่ะเชียร์ถือสติงสอง
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแล้วมึงเอาไส้กรอกอะไรมาเลย เดี๋ยวนะบางเพลงกูก็ไม่ได้ร้องได้นะมันมีเนื้อให้ใช่ป่ะ
อ่ะลองดู มี
มีเนื้อ
อ๋อว้าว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 
เดี๋ยวมึงเป็นอะไร
มึงทายสิ
มึงเล่นเกมอยู่
กูร้องเพลงอยู่ว้าวว้าวว้ ว้าวว้าว
เหมือนแมวแมวร้องเพลงอะ
ว้าวว้าวว้าว
เออว่างแล้วช่วยโทรกลับ
ว้าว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 กูขึ้นสูงไหม ว้าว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 
เล็กเล็กสูงสูง
เออ ว้าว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 
ขอท่อนฮุกเลยได้ป่ะเนี่ย
นี่อ่ะท่อนฮุก ว้าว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 มึงจะมาว้าวกับกูทำไม ข้ามไม่ได้เลยข้ามข้ามเหนื่อยเหนื่อยว้าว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  ว้าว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  ว้าวว้าว
ไม่ว่า
มึงยังไปเพลงแรกอยู่เลยกูไปเพลงอื่นเลยว้าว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 นักร้องอ่ะ
เสือเสือ
โอ้ยกูเหนื่อย
อยู่ต่อเลยได้ไหม
ว้าว ว้าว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 
ร้องเลย
มึงฟัง ว้าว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 เออปิดปิดวาวพูด
น้ำพุ่งมาแล้วเนี่ย
เวลา
แพ้ทาง
โอ้จบได้กี่คำ
ห้า
แล้วอันนั้นที่คิดไม่ออกเลย
มึงเปลี่ยนวาวได้ไหมกูเหนื่อยอ่ะ ว้าวว้าว
มาโอลูกทุ่ง
มาพร้อมนะหนึ่งสองสาม
ว้าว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  เอ้ามึงถ่ายสิมึงจะมาขำว้าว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 
เฮ้ย
เร็วๆลุงพลตลาดเขาจะตายอยู่แล้วว้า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 ว
อะไรมึง
ว้าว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  ว้าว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 
ว่าคุณทั้งอำเภอเพื่อเราคนเดียว นี่จันมึงอะเปิดเปิดช้าเปิด
แล้วแล้ว
เปิดช้าเปิดอะไร
โอ้อันนี้ง่าย ว้าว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 
ผู้สาวหาเลย
เอออ่ะ
ว้าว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 
เฮ้ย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 
ว้าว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 
ว้าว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 
สามสิบยังแจ๋ว
เออ
กูเหนื่อยมากทำไมมึงไม่ทาย ว้าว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 
ว้าวว้าวแบบแผลบ
ว้าวว้าวว้าว
พี่เจน แตงโม
หมดแล้ว
เฮ้ยเหนื่อย
กูกับมึงลองร้องให้เขาถ่ายไหม
เหลือ
ติงหนึ่งที่ยังเหลืออยู่
และของพี่นี้กดพิเศษอมได้อย่างเดียวอมได้อย่างเดียว
มันจะเค็มนะ
หนึ่งสองสาม ว้าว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 
มึงร้องอะไรเนี่ยมึงร้องอะไรเนี่ย มึงมีโน้ตให้กูนิดนึง
ว้าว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 
วัน ตื้น
เออนั่นแหละว้าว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 
เดี๋ยวให้ร้องว้าวไม่ใช่ว้าว
เพลงสำคัญ
ไม่ใช่ นั่นพลพลเลย
ถึงเธอมาแค่ไหน
คำนั้นแหละคำนั้นแหละ
เพลงนั้นแหละ
คำต่อไป
เคย
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนว้าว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 
เอาอีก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 เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกคนมาร้องเอาอีกคนมาร้อง
ว้าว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 
อีกนิดเดียวได้แล้วกูได้แล้ว
ว้าวว้าว
นี่แบบเพลงมึงไม่มีเปลี่ยนท่อนเลยเหรอ มึงมีท่อนอื่นที่กูจะคุ้นกว่านี้ไหม
ท่อนฮุกแล้ว
นี่ท่อนฮุก
ว้าวว้าวว้าว
แป๊บนึงนะไอ้ยี่ไส้กรอกจะหมดแล้วไม่เป็นไร
ว้าวว้าว
อีกทีได้แล้ว
ว้าว
รู้นะกูหันไปดูดีกว่า เขาร้องอย่างนี้ว้าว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 มึงร้องอย่างนี้ว้าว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 
ว้าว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 
โอ้ย ว้าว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 
ถึงครึ่งยังอะไส้กรอกหมดแล้วนะ
เออ
เอาไปดิไปดิ
สุดท้าย
อันนี้มาอันนี้
โอ้ว้าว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 
ร้องจนรถข้างล่างร้องเลย รถแม่งตกใจใครมาว้าวว้าวว้าวอะไรเนี่ย
อ่ะเชียร์มึงลอง
อ่ะมาดิ
มึงมั่ง
ว้าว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 
เรื่องที่ขอ เพลงชื่อเพลงอะไรนะเรื่องที่ขอ
เรื่องที่ขอ
กูขอนะอาชีพนี้มึงอย่าทำ
มึงเลือกซ้ายหรือขวา
กูเลือกซ้าย
ซ้าย
เออ
มึงแดกให้หมดนะ
กูกลัวเลยอะไรวะ
ไม่กินได้มันเป็นของกินได้เปลี่ยนไม่ได้ด้วยอ่ะซ้ายอ่ะแดกให้หมด
อีมึงจะบ้าเหรอกูจะกินน้ำข้นทั้งหลอด
อ่ะเดี๋ยวกูกินเพื่อนเดี๋ยวมึงหากูโกงกูอ่ะ
มีง่ายอ่ะ
มึงก็หลับหลับตาคืนคืนไป
เดี๋ยวเลอะเตียงดีๆอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวเลอะเตียงนะ
ปกติเขาจะแบบว่ากินเหล้าเขาจะแบบสิบวิอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้กี่วิ
เด่นหนึ่ง
สองสาม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
คนไม่ใช่คนไอ้ครึ่งหลอด
ว้าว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 
แตงโม
นี่มันรายการอะไรนี่มันรายการอะไร
อ่ะเรื่องของเกมจบไปทีนี้แหละเพิ่งมาเข้าเรื่องจริงกันจบปาร์ตี้เกมแล้วเราจะพูดคุยเรื่องความรักอ่าจะได้
โอเคปะทำอะไรก็ทำ
เห็นปัจจุบันมีความสุขดีเออ
เออเออเออตอนนี้
ชอบเด็กเหรอปกติชอบเด็ก
คือมีมาหลากหลายรูปแบบ
อ่าไหนมีหลักมีรูปแบบไหนมาบ้าง
โอ้มาหมดเลยผู้หญิง
เออผู้หญิง
ผู้ชายเกย์ กับใครไอ้เตอร์ทำเหี้ย
เดี๋ยว
ไอ้เจี๊ยบ
กินมะลิมา
มึงอะไรเนี่ย
กูอิ่มมาก แล้วในชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยผู้หญิงกับผู้ชายคบอะไรมามากกว่ากัน
ผู้หญิง
จริงว่า
ผู้หญิงเยอะกว่าเพราะอ่ะตั้งแต่เรียนไงเซนโย
อ๋อนี่อยู่เซนโยเหรอ
อ่ะมึงดูหน้ากูเรากูเรียนคอนแวนต์
หญิงล้วน
ถ้าโดยรวมแล้วก็คือชอบได้หมด
ชอบได้หมดคนเลยถามว่าตกลงพี่จะเอายังไงพี่บอกว่ากูก็ตอบไม่ถูกเหมือนกัน
อืม เออเพราะมันแล้วแต่คนนะเอาจริงๆมันเป็นคนคนนั้น
คือกูก็ไม่รู้ไงว่าจุดจบกูอ่ะกูจะไปจบ
ตรงไหน
ตรงกับใครเออนึกออกป่ะสมมติเอาเคกูแต่งงานหรือกูไม่แต่งแล้วกูไปมีแฟนเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยสมมติกู
ที่ไหนเออ อืม อืม อืม
อืม
ตอบไปว่ากูเลิกแล้วกูเลิกชอบผู้หญิงแล้ว
เออ
วันหนึ่งกูกลับไปชอบผู้หญิงได้เหรอ
อ้าว
เออ
หรือกูบอกกูเลิกชอบผู้หญิงแล้ววันหนึ่งกูไปชอบผู้หญิงคนหนึ่งสมมติ
เออ
เออ
นะกูไปชอบผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงเดินเข้ามาอ้าวเนี่ยกูเห็นข่าวมึงมึงบอกกูเลิกชอบผู้หญิงแล้วไง
อ่า
อ๋อ
โอกาสนั้นของกูก็หายไปดิ
เอ
เออ
ถูกป่ะกูจะมานั่งปิดโอกาสตัวเองทำไม
อ
เออ
เออ
ว้าวว้าวว้าว
อ้า
ว้าวว้าว
วว้าว
ทำไมวะ
เออเป็นคนจีบใครก่อนหรือ
เออ เคยจีบไหมเป็นคนจีบคน
ชอบให้เขาเข้ามาจีบ
พี่ไม่เคยจีบใครก่อนแต่พี่เป็นคนขี้แอลเวลากูหยอกอ่ะกูหยอกแค่ว่าเพราะเขาน่ารักนะเว้ย
เออ
อืม
เออ
กูไม่ได้หยอกเพราะว่ากูอยากได้เขานะเว้ยกูชอบหยอกแบบนี้ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วกูก็เป็นแบบนี้แต่
เออ เออ
อืม
สุดท้ายก็จะเป็นเขาที่เป็นคนเข้ามาเองคือพอเขาเข้ามาเรากลายเป็นพวกถอยหนีนะเว้ยไอ้พวกปากเก่งๆอ่ะ
เออ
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 มันจะชอบเป็นเหมือนแบบทีเล่นทีจริงอ่ะ
ที่แบบผ่านๆมาเงี้ยเวลาไปแอลแล้วมาจริงๆอย่างเงี้ยแล้วเป็นแฟนกันจริงๆอ่ะเยอะไหม
อืม
ไม่กี่คนเพราะว่าคนอื่นอะโปรโมชั่นคือสามเดือนหกเดือนที่จะ
อืม เออ
เออ
ดีด้วยใช่ไหมสามเดือนกับหกเดือนที่มึงอยู่กับกูคือนรก
เออ
ทำไมอ่ะ
จริงเหรอ
กูจะทำทุกอย่างให้เขาเห็นว่ากูเป็นคนแบบไหน
อย่างเช่นทำไงบ้าง
ใจร้อน
ไหนทำใจร้อนนี่
ไอ้เหี้ยเอาไปอ่ะ
เอ
ห้รือเวลาโกรธเวลาอะไรเงี้ยพี่จะเล่นใหญ่อะ
ย
เออ
อ่ะ
ลีลาอลังการ
เออ
กูเปิดเต็มใครผ่านนรกได้คืออยู่กูยาว
แล้วที่ผ่านมาผ่านได้เยอะไหม
ก็ถึงบอกไงมีแค่หกคนเนี่ย
อ๋อมันเลยหายไปเยอะแต่ถามว่า
มีแค่หกเจ็ดคน
ที่
แบบ
คือ
ที่ที่เหลือคือเข้าโรงพยาบาลคอหักเออ
เขาต้องตายห่าหมดแล้ว ทำไมวะกูคือคนไม่น่ารักนะเว้ยกูมีวันที่ไม่น่ารักถ้ามึงพร้อมจะรักกูในวันที่ไม่น่ารักอ่ะวันที่กูน่ารักอ่ะมึงจะ
อืม
happy มากๆ
นี่
เย็ดแค่ คมสัตว์
ไหนน่ารักน่ารักดิน่ารักดิ ว้าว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  เป็นคนติดแฟนไหม
เพราะเพราะว่าพี่หนีอ่ะงานคอนเสิร์ตด้วยไง
ไม่พี่ไม่ติดแฟน พี่ไม่ติดแฟน
คือ
ไม่
พี่ติด
แม่งแบบหลาย
ติดเลยเหรอ
แม่สังเกตง่ายๆก็คือจะเห็นแม่ไปด้วยตลอดคือเรารู้สึกว่าเราอะโลกนี้เราไม่รู้ว่าใครจะไปก่อนใคร
อย่าง
เออ
เว้ย
เออ
แต่ตามธรรมชาติอะคนอายุเยอะจะไปก่อน
เออ
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าพี่มีเวลาพี่จะให้เวลากับคนที่อายุมาก
อืม
อืม
นั่นก็คือแม่
อืม
อืม
แล้วคนที่จะเข้ามาในชีวิตพี่ต้องเข้าใจว่าพี่จะให้เวลากับแม่เยอะมากๆนั่นหมายความว่าคุณคือที่สองแม่
อืมอืม
อืม
อืม
คือที่หนึ่งเพราะคนที่จะเข้ามาในชีวิตพี่ต้องรักแม่พี่มากๆอืม
อืม
เออ
แล้วงี้คิดแต่งงานไหม
ไม่เคยเลยรู้ป่ะการแต่งงานมันเหมือนแบบมันเหมือนเลี้ยงโต๊ะจีนคนอื่นอะ
ไม่อยากแต่งงานเลย
กูชอบที่แบบไม่ได้คิดเรื่องแต่งงานเพราะว่าขี้เกียจเลี้ยงโต๊ะจีนคนอื่น
เออ
กูยังชอบเรื่องนี้อยู่
เออ ไม่เพราะว่า
บางคนแบบว่าเออกลัวกลัวแบบว่าไม่สมหวังกลัวครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
กลัวต้องเลี้ยงโต๊ะจีนคนอื่น
ใช่
เออ
แล้วจะใส่ซองให้กูไหมด้วย
เอองั้นมันมัน
กูชอบข้อนี้
คือกูไม่อยากทุกข์ใจอ่ะ
คือ มุมมุมมองความคิดไงเออ
ต้องมานั่งคิดนะว่าแต่งงานต้องมายืนลุ้นนะคนนี้มาแล้วอา
อืม
ไม่เราดูเหนื่อยด้วยนะ
เจกอาเจกอาเจกอาเจกใส่ซองใส่อาเจกพ่อแม่เคยถามไหม
เขาก็เคยถามว่าอยากแต่งงานไหมก็เลยก็บอกว่ามันผ่านวัยที่แบบคิดอยากจะแต่งแล้วอะ
จะแต่งไหมเออ
เออ
ตอนนี้มันมันคือเป็นวัยที่แบบอ่ะเจอคนดีก็ดี
อืม
เออ
อ่า
ถ้าเกิดจะแต่งก็โอเคไม่แย่
เออ แสดงว่าพี่นี้มองงานเป็นหลักปะมองการใช้ชีวิตไปเรื่อยๆและ
เออถูก
เออ
งานงานงานนี้ปะ
ถูกถูกเพราะว่าพี่แค่คิดว่าทุกวันนี้พี่ใช้ชีวิตเหมือนแบบยังเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่อะ
เออ
เออ
ทั้งนั้นที่พี่พี่สามห้าแล้วพี่ก็พี่ก็ว่าเออกูก็แม่งเป็นเหมือน
เอาจริงนะ
วัยรุ่นตอนปลาย
กูเพิ่งรู้วันนี้ว่าพี่นี้อายุสามห้า
สาม
เออ
กูนึกว่ารุ่นรุ่นเดียวกันกับพวกเรามา
ห้า
มึงคิดมึงบอกกูก่อนมาว่าคิดว่าพี่นี้สี่สิบจริงๆเหรอ
ตลอดเลยเว้ย มึงอีกแล้วนะเจี๊ยบมึงตั้งแต่เซนโยแล้วนะเซนโยจริงเหรอ
โอ้ยอีเด็กอีเด็กปั่น
เนี่ย เออ
หน้าไปพาไปอยู่ร้านน้ำปั่น
เออ
อยากฝากอะไรถึงลูกหลานเยาวชนเกี่ยวกับว่ามุมมองความรักอย่างเงี้ย
มึงอีกแล้วนะ ลูกหลานอีกแล้วนะมึงเอาอีกแล้วนะ
ลูกหลานลูกหลานเยาวชน
เขาเขียนมากูไม่ได้พูดเองเออ
มุมมองความรักเหรอ
เฮ้ยฉันชอบผู้หญิงเหมือนกันแบบฉันต้องแบบกลับมาให้ชอบผู้ชายไม่กล้าบอกพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย
พี่พี่ ไม่เป็นไร
เออ
ยังไงเออ
พี่มีคติอย่างเดียวเลยเว้ยคุณจะคบเพศไหนก็แล้วแต่
อืม
พ่อแม่เขารักเราที่เราเป็นเราเว้ย
อืม
อืม
วันนี้คุณอาจจะบอกคุณไม่กล้าบอกหรือคุณอะไรก็แล้วแต่เรื่องเพศหรือเรื่องอะไรคิดว่าพ่อแม่รับไม่ได้
อืม
บางทีอ่ะพ่อแม่เขารู้ก่อนอีก
อืม
แต่เขาแค่ไม่พูด
เออ
อืม
เออ
ไม่จำเป็นต้องถึงขั้นเข้าไปบอกหรอกแต่วันหนึ่งที่เรามีอาชีพที่สมบูรณ์
อ่าดูแลตัวเองได้
ดูแลตัวเองได้
อืม
วันนั้นพ่อแม่ไม่ห่วงแล้วว่าจะทำอะไรไม่ทำให้ชีวิตเดือดร้อนคนอื่น
อืม อืม
อีกอย่างหนึ่งคือพูดถึงเรื่องมุมมองความรักพี่มีคติอยู่อย่างเดียวถ้าความรักเข้ามาแล้วเป็นภาระทางใจมึงอย่ามี
นี่
นี่
ดีมาก
ถ้าเกิดมึงรู้ว่าคนที่เข้ามาในชีวิตแล้วเป็นภาระในชีวิตเป็นภาระทางใจทุกข์เหลือเกินให้มึงรีบตัดทิ้งเดี๋ยวนั้นเลยเพราะสุดท้ายแล้วมึงก็ต้องตัดทิ้งอยู่ดีไม่ว่ามันจะนานเท่าไหร่ยิ่งนานยิ่งผูกพันมึงตัดก็ยิ่งหมดความผูกพันเร็ว
นี่เป็นไง สุดยอดขอบคุณมากพี่
ขอบคุณ
ครับ
นิขอบคุณ
พี่ซานีมาก
ขอบคุณครับขอบคุณ
มากขอบคุณค่ะ
โอเค
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะอ่ะ
สมใจแล้วนะเพราะว่านี่แบบรอพี่นิกันมานานนะเออ
เออ เออสนใจแล้วนะเพราะฉะนั้นสนใจแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกับเจี๊ยบเชียร์เฮีย
ใช่
Channel
ถูกต้อง
ครับ
เรื่องบนเตียงค่ะวัน
นะฮะ
อ่
นี้
อ่า
อยากขอบคุณ
า
โอเค
มากๆจริงๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
นี่ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ค่ะเจอกันข้างหน้าค่ะ
ค่ะ
กูรู้ว่าเขาต้องปิดอย่างนี้
มาแล้ว
เออเป็นพี่โอ๊ตอีกแล้วไม่เยี่ยมเหมือนพี่โอ๊ตเลยอ่ะ
ไปแมทกับพี่โอ๊ตดิเหมือนกันเป๊ะเลย
เออเหมือนกันเด้เลยอ่ะ ปกติเป็นคนใส่ยกทรงกับเกงในนอนปะ
กางเกงในใส่แต่ยกทรงไม่ใส่
อ่าแล้วใส่เกงในทำไมวะ
เพราะ เอ้า
แล้วมึงใส่ไหม
กูไม่ใส่
ไม่ใส่เลยเลย
ไม่ใส่เลยเลย
คือถ้าไม่ใส่กูกูโหวงอ่ะ
เออแอร์เป่าอย่างแล้วแม่งแอร์แม่งวนอยู่ในนั้น
เออเออ
เออ
สมมติชุดนอนตรงนี้เรียบแบบพอมาถึงตรงนั้นอะป่องเงี้ยนะ
เออ ใช่มันจะป่องงี้
เออ
ป่องป่องปลายอะ
เข้าใจป่ะ แล้วสมมติกูไม่ใส่อ่ะมึงคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านกูจะยังอยู่ไหม
อันนี้กูถามเป็นสาระเลยนะ การเป็นแบบสายป่ากับสายคลีนเนี่ยต่างกันไหม
ไม่กูว่าสิ่งที่เขามีให้คือเพื่อปกป้องไง
เออถูก
นึกออกปะ
อ่ะสมัยก่อนนะทำไมปู่ย่าตายายเราแม่งถึงถึงไม่ต้องทำอะไรเลยวะอะไรเงี้
เออก็ต้อง
เออ
ยอย่างอะอย่างกูคิดง่ายๆกูมีฟันคุดเต็มปากเลย
มีไง
เออ
แล้วกูอยากไปหาหมอใช่ป่ะแต่กูก็รู้ว่าถ้ากูไปหาหมอกูไปตัดฟันคุดออกเนี่ยกูจะทำงานไม่ได้กูก็นึกไปถึงย้อนไปถึงรุ่นปู่รุ่นย่าตายาย
อ่ะ ไม่เห็นต้องไปผ่าอย่างนี้เลย
อ่ะไอเขาก็ฟันคุดเต็มปาก
เออ
เออ
เขาก็ไม่ต้องผ่า
เออ
กูก็อดทนตอน
เออ
เออ
นี้ฟันคุดกูประมาณหกซี่แปดซี่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คนหรือไดโนเสาร์เนี่ย
รวมไปหมดแล้วเนี่ย
เออ
จนฟันกูจะเหยินอยู่แล้วอะ
เฮ้ย